ลูกหลานอยู่ในความสงบ มีอะไรหลวงปู่หลวงตาจะพูดอะไรให้ฟังซะก่อนนะ <coughs> ชื่อที่ดินชื่อเจ้าของบ้านนะชื่อว่ายังไงที่ดินนะ
ครับ นายวิสิทธิ์ทองเต็มครับ
วิชิตทองเต็ม
วิสิทธิ์
วิจิตร
วิสิทธิ์
วิสิต
ครับ ทองเต็ม
โอ้ โอ้ เนี่ย <coughs> วิสิตทองเต็ม เจ้าของบ้าน เป็นที่ดินอำเภออำเภอน้ำโสมแต่ก่อนเคยมาอยู่นายูง อยู่ <laughs> หลายปีและจากนั้นก็ย้ายไปอยู่น้ำโสม <coughs> ได้ทำบุญบ้านบ้านมาอยู่ที่อำเภอนายูงมาใกล้หลวงพ่อนะบ้านนะ <laughs> อยู่ใกล้วัดบ้านนี่ต่างหากติดติดรั้วใช่ไหม
ติดรั้วกัน
เออติดรั้วของวัดบ้านบ้านนาคำน้อย อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีนะ <coughs> ตอนนี้ไปหลวงพ่อจะได้พูดได้กล่าวอะไรให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังวันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ด มีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้นับ ว่าเป็นวันมงคลมหามงคลยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของ บ้านที่ได้ เชิญ ญาติธรรมทั้งหลายญาติพี่น้องทั้งหลายจาก จังหวัดต่างๆก็มีนะเนี่ย ที่ว่าเป็นญาติโกโหติกา ที่รักเคารพ เชิญขึ้นมาบ้านใหม่และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในอำเภอนายูงก็เชิญท่านนายอำเภอมาเป็นประธานขึ้นมาบ้านด้วยวันนี้ เป็นพ่อ เป็นพ่อของอำเภอนายูง และก็หัวหน้าส่วนราชการ ที่มาร่วมและก็พร้อมกันก็มีทางอำเภอน้ำโสมที่ท่าน พิชิต
วิสิทธิ์ วิสิทธิ์
วิสิต นามนามสกุล
วิสิทธิ์ทองเต็มครับ
วิชิตทองเต็มที่ไปเป็น ที่ดินอยู่ที่อำเภอน้ำโสม ก็ได้รู้จักมักคุ้นในเขตอำเภอน้ำโสมทุกระดับอีกเหมือนกัน มีนายก ที่เป็นคนเก่าแก่ของน้ำโสมนะ ถ้าว่าใครไม่รู้จักโกหล่องไม่มีหรอกในในน้ำโสมในเขตอำเภอนายูงแถบนี้เพราะท่านให้ความ เจริญ พัฒนาอำเภอน้ำโสมเป็นนายก เทศบาล <coughs> มาหลายสมัย จนเกษียณอายุมากแล้วไม่ไหวท่านก็หยุดนะ ก็ได้มาร่วมงานในวันนี้โดยถือว่าเป็น เป็นคุณปู่คุณตาของพวกเรา และก็หัวหน้าส่วนราชการในอำเภอน้ำโสมก็มาร่วมมาก ที่นี่มาร่วม มาขึ้นบ้านใหม่เพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคล แต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของบ้าน ที่หลวงพ่อพูดถึงนะ ท่านก็ได้ให้ความสงเคราะห์อนุเคราะห์วัดป่านาคำน้อย ของหลวงพ่อหลวงพ่อเพิ่งได้ โฉนดหมัดหมัดใหม่ๆไม่กี่วันเนี่ย ทำไมจึงได้ก็เพราะว่าที่ดินแปลงนี้เป็นหลวงพ่อ เอามาจากศรัทธาญาติโยมได้ซื้อมาจากท่านสสชุรชาตินะความเป็นมา ท่านเป็นบ้านเก่าหรือเป็นที่สวนของท่านหลวงพ่อก็เออน่าจะทำให้เป็นวัดสำนักสำนักชีขึ้นมาได้ เพราะห่างจากวัดหลวงพ่อประมาณเจ็ดกิโลกว่านะลูกหลานนะ หลวงพ่อก็เลยได้ไปเอาที่แปลงนั้น รวบรวมกับศรัทธาญาติโยมศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย ได้ซื้อไว้เพื่อเป็นสมบัติของ เป็นสาขาของวัดป่านาคำน้อยนะไม่ใช่ของหลวงพ่อนะ หลวงพ่อไม่มีดอกสมบัติมีแต่บาตรกับจีวรเท่านั้นแหละ มีแต่ นอกจากนั้นก็นิดๆหน่อยๆในสมบัติอันเป็นหลักนะก็คือสมบัติของพระพุทธศาสนา นี่แหละท่านที่ดินเขาท่านก็ได้ดำเนิน เรื่องที่ดินแปลงนี้เพราะว่ามันเป็นสน เป็นนสสามมาก่อนแล้วนะสสจุลชาติท่านทำเป็นนสสามมาก่อนแล้วนะ เราก็เลยเดินให้เป็นโฉนดท่านที่ดินนี่นะ ที่ดินของพวกเราเนี่ยนะท่านก็เลยเดินเดินเรื่องต่อ ขอเป็นโฉนดเพราะมันเป็นที่ดินถูกต้องตามกฎหมายมาแล้วนะ บัดนี้ก็ได้เป็นโฉนดเรียบร้อยทั้งหมดห้าสิบไร่นะลูกหลานนะสำนักชีบ้านสวน บ้านนายูงนะก็เป็นผลงานของท่านที่ดินของเราเนี่ยแหละได้ช่วย ส่งเสริมพระพุทธศาสนา ได้ยกเป็นที่วัดให้เป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา พระพุทธศาสนาไม่ใช่ของผู้ใดนะไม่น่าจะอิจฉานะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะบางคนพอพูดเป็นโฉนดขึ้นมาเป็นของวัดแล้วก็พามพร้อมพากัน คิดละแคะละคายในจิตใจแต่ตามไม่จริงวัดนะ มันขายไม่ได้มันเซ้งไม่ได้มันยกให้คนอื่นไม่ได้ ถ้าหลวงพ่อตายนะพวกเรานั่งอยู่ที่นี่นะ ไปบวชกับหลวงพ่อได้สิถ้ามีอายุพรรษา เออขึ้นมาแล้วพวกเราก็เป็นสมภารได้อีกเหมือนกันทอต่อยอดไปเป็นสมบัติของกลางเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนา เป็นสมบัติของประเทศชาติ มันซื้อมันขายไม่ได้ยกให้ใครไม่ได้ เนี่ยหลวงพ่อทำให้หลวงพ่อจึง กล้าพูดเนี่ยนะท่านที่ดินท่านก็กล้าทำให้หลวงพ่อเพราะหลวงพ่อก็ไม่ได้ยกให้กับใคร สำนักชีกันนั่นแหละฝ่ายฝ่ายอุบาสิกาถ้าว่าผู้ใด มารักษาศีลไม่โลกีจากเหนือจดใต้นะมารักษาศีลอยู่ที่นั่นมาภาวนามาสงบจิตสงบใจมาหาแหล่ง ภาวนาสงบจิตใจที่สำนักชีก็ไม่รู้กี่ท่านหลวงพ่อก็ได้สร้างกุฏิที่พักไว้ ห่างจากวัดหลวงพ่อประมาณเจ็ดกิโลนะนะตอนเช้าก็มาจังหัน พอจังหันก็เอาอาหารจากวัดของหลวงพ่อไปก็ไปร่วมกันทาน จากนั้นก็ต่างคนก็ต่างประพฤติปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม อยู่ในสำนักของเขา เป็นฝ่ายอุบาสิกา ถ้าว่าอยู่ที่วัดของหลวงพ่อก็ มันสารวนวุ่นวายเกี่ยวกับคู่คน เป็นสำนักชีเป็นสำนักหลวงพ่อเห็นสำนักชีของคุณแม่ชีแก้วนะ ท่านมีสำนักขึ้นมาหลวงพ่อก็เลยน่าจะเป็นสำนักขึ้นมา นี่แหละท่านที่ดินนี่แหละเป็นผู้อุปถัมภ์เป็นผู้ช่วยเป็นผู้ จัดการให้ก็ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง นี่แหละหลวงพ่อจึงขอบุญคุณนะวันนี้ก็ได้ท่านก็ได้มา นิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์หลายๆวัดนะ มาร่วมกันมาขึ้นบ้านใหม่มาก็เห็นศรัทธาญาติโยมพี่น้อง ศรัทธาญาติโยมทั้งสองอำเภอทั้งอำเภอน้ำโสมทั้งอำเภอนายูง ทั้งอำเภอนายูงของเราก็มีท่านนายอำเภอเป็น ประธานอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวนะ แล้วก็ตามไม่จริงการขึ้นบ้านใหม่ บ้านนั้นเป็นมงคลอยู่แล้วเพราะมันเป็น เป็นวัตถุนะแต่ ผู้ที่มาอยู่บ้านเท่านั้นแหละแต่นี่ ไม่อยู่ว่า สมภารหรือว่าวัดก็เหมือนกันวัดเป็นมงคลอยู่แล้วนะ แต่ผู้มาอยู่นั่นแหละ <coughs> ขอให้เป็นมงคลเถอะทำตนให้เป็นคนดีพูดง่ายๆ ให้ผู้เป็นผู้มีศีลมีธรรม ท่านที่ดินของเราคนนั้นแหละเป็นผู้ตรงไปตรงมาเป็นผู้มีศีลมีธรรมอยู่แล้วล่ะ ตรงที่หลวงพ่อพูดนะและก็พร้อมกัน เมื่อเราเป็นผู้มีศีลมีธรรมมาอยู่วัดบ้านก็บ้านเป็นมงคล ถ้าไปอยู่วัดก็วัดเป็นมงคลถ้าว่าท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะ ถ้าท่านในอำเภอมาอยู่ท่านอำเภอกับอำเภอนายกเป็นมงคลนะ เพราะผู้มาอยู่เป็นมงคลนะ ถ้าว่าผู้ใดมาอยู่ที่เป็น ทำร้ายทำลายไม่เป็นมงคลในสิ่งสถานที่แห่งนั้นก็ไม่เป็นมงคล ในยุคครั้งพระพุทธเจ้าเหมือนกันพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นในโลกในยุคนั้นก็เป็นยุคที่เป็นมงคลมหามงคล เป็นยุคที่สงบร่มเย็นเป็นสุขเพราะว่าสอนแต่เรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมเข้าสู่จิตใจ ของคน ถ้าคนมีสุมีศีลมีธรรมแล้ว ยุคนั้นสมัยนั้นมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขแต่เราจะเป็นเน้นเรื่องวัดด้านวัตถุนะ บางคนก็เน้นด้านวัตถุแต่ขาดในการ เอาคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมเข้าสู่จิตใจ หลวงพ่อว่าถ้าหากว่าเราเน้นแต่ด้านวัตถุอย่างเดียว กรรมเก่าไม่ถูกที่คันมันต้องไปพร้อมกันต้องเน้นเรื่องคนเป็นอันดับหนึ่ง วัตถุเป็นอันดับสองจึงจะถูกนะไม่ใช่ว่าเราจะเน้นวัตถุเป็นอันดับหนึ่งคนเป็นอันดับสองนะผิดแหละ ผิดแหละ ถ้าเราเน้นวัตถุมากกว่า คนนะ เราต้องเน้นคนซะก่อนเพราะว่าคนเป็นเจ้าของบ้าน ถ้าว่าคนมีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมดีแล้วนะ จึงค่อยเน้นวัตถุวัตถุก็ รองรับ พอรองรับทีนี้วัตถุ ก็ เป็นวัตถุที่ร่มเย็นเป็นสุข แต่ถ้าว่าพวกเราเน้นแต่ด้านวัตถุทำให้สูหรูหราโออาสวยงาม ที่ไหนก็ติดทองคำติดเพชรนิลจินดาไปหมด แต่คนไม่พัฒนาเนี่ย พอคนไม่พัฒนาคนไปกินเหล้าเมายาสุรานารีปาชีกีฬาบัตร ติดการพนงติดการพนันติดยาบ้ายามาเนี่ย เขาก็จะไปงัดเพชรนิลจินดาเหล่านั้นไปขายเนี่ยทำร้ายทำลายวัตถุไม่มีประโยชน์อะไรเลยเพราะอะไรเพราะคุณเพราะคน ไม่มีคุณสมบัติคนเป็นคนไม่ดี เพราะนั้น เราต้องเน้นเรื่อง อบรมเรื่องของคนคนดีแล้วนะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงก็จะดีตามนะ นี่แหละหลักของพุทธศาสนาท่านจึงให้ความสำคัญเรื่องของใจ ใจคือนามธรรมเป็นเจ้าของของร่างกาย จะว่ามโนปุพังขมาธรรมามโนเศรษฐามโนมายา เรื่องทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่มีใจเป็นหัวหน้าสำเร็จแล้วด้วยใจ ถ้าหากว่าใจของเรามีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม อยู่ในร่างกายของเราคนนั้นก็เป็นผู้มีคุณธรรมนะ จะทำอะไรก็ต้องดูกฎหมายบ้านเมืองดูมันผิดไหม ถ้าเราไปทำให้กับเขาอย่างนี้นะ เขาต้องเดือดร้อน ถ้าเขามาทำให้กับเราอย่างที่เราไปทำให้กับเขาเนี่ย ถ้าย้อนมาหาทำกับเราเราก็ต้องเดือดร้อนอีกเหมือนกันเพราะเราทำไม่ถูก เราทำไม่ถูกเราพูดไม่ถูกกับสิ่งกับเขานะเขาก็ต้องเดือดร้อนนะเราก็ต้องย้อนเข้ามาหาตนเอง ในเมื่อเราทำไม่ถูกเราก็พยายามปรับปรุงแก้ไขเราจะทำให้ถูก เราจะพูดให้ถูก พูดให้เป็นศีลเป็นธรรมจะไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่โกไม่ไม่โกหกไม่ต้มต้มตุ๋นไม่หลอกลวง กับคนอื่นเขา ถ้าว่าพวกเราทำได้อย่างนี้คิดได้อย่างนี้นะ การอยู่ด้วยกันมากมาย ก็ร่มเย็นเป็นสุขได้นะ อย่างที่ท่านหัวหน้า สารมาหลวงพ่อบอกว่านี่นะ คำว่าโกหกโกหกในหลักของพระพุทธศาสนาคำนี้นะมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทัง ถ้าจะว่าไปแล้ว เรื่องโกหกเนี่ย ถ้าจะว่าเป็นเหมือนเป็นธรรมดาธรรมดาแต่ตามไม่จริงโกหกไม่ใช่ธรรมดานะถ้าคิดดูดีๆแล้วนะเห็นไหมนะ หวยสามสิบล้าน ที่มันเกิดขึ้นมาเมื่อกี้นี่เมืองกาญนะ มันยุ่งไปทั่วประเทศไม่รู้ตำรวจน้อยไม่รู้ตำรวจใหญ่สืบสอบกันตลอด ฟังที่พิพากษาทั้งอัยการทั้งทนายความ ถ้าคิดดูแล้วโกหกคำเดียวเท่านั้น แต่ตามไม่จริงไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าคนสองคนเขาเท่านั้นแหละเขารู้กัน ว่าใครเป็นโกหกใครเป็นตัวจริงนะ เออแต่ทุกคนโกหกก็ไม่ใช่ธรรมดา เออแต่ทำยังไงได้ล่ะท่านี้ต้องสืบสอบกัน ให้ชัดเจนให้ กว่าจะจบลงได้ก็ไม่ใช่ธรรมดาเหมือนกันถ้าคิดเป็นเงินออกมาเท่าไหร่ล่ะ เสียผลประโยชน์ของประเทศชาติไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ค่าอัยการค่าพิพากษาค่าตำรวจค่าสืบสอบค่าสอบสวนค่ารถค่าลาค่าเสียเวลา เพอเผยยังค่าเสียเวลาพวกเราเนี่ยผู้ติดตามอีกต่างหาก คนทั่วประเทศคนทั่วโลกติดตามว่ามันจะเป็นยังไงเรื่องนี้อีก เออเพราะนั้น เรื่องโกหกไม่ใช่ธรรมดานะศรัทธาญาติโยมนะศีลธรรมของพระพุทธเจ้าที่ท่านบัญญัติไว้นะ ตั้งแต่ศีลข้อหนึ่งถึงข้อที่ห้า เป็นศีลคุ้มครองโลกจริงๆทำให้โลกทั้งโลกร่มเย็นเป็นสุขจริง อย่าคิดฆ่ากันอย่างนี้เราไปคิดฆ่าเขาเขาคิดฆ่าเราแต่สิจะหาความสุขได้ไหมต่างคนก็ต่างเตรียมศัสตราวุธให้เหนือกว่ากันขึ้นมา เพราะว่ากลัวเขาจะมาทำร้ายทำลายเราเราก็ต้องเตรียมพร้อม นี่แหละจะหาความสุขได้ไหมถ้าคน เตรียมพร้อมอย่างนั้น วิตกกังวลอย่างนั้นจิตใจจะหาความสงบสุขได้ไหมหาความสุขไม่ได้ถ้าทุกคน ไว้เนื้อเชื่อใจกันมีแต่ความอนุเคราะห์สงเคราะห์กันเมตตา ต่อกันโลกทั้งโลกก็ร่มเย็นเป็นสุขหาความ สุขได้แต่ถ้าว่าพวกเรามีแต่คิดจะฆ่ากันจะหาความสุขได้อย่างไรนี่แหละพระพุทธเจ้าท่านมองเห็นแล้วอย่าคิดฆ่ากันข้อศีลข้อที่หนึ่งขึ้นข้อที่หนึ่งอย่าคิดฆ่ากัน ข้อที่สองอย่าคิดขโมยกัน ถ้าของเขาของเราถ้าเราไปขโมยของเขามักเขามาขโมยของเรา จะหาความสงบสุข ไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าจุ่งเหยิงวุ่นวายไปหมด ระเวียงระวังกันตลอดเวลาเพราะกลัวเขาจะมาขโมย เออแต่สมัยหลวงพ่อเป็นเด็กนะเขาไปขโมยควายใช่ไหมควายก็เป็น ส่วนหนึ่งของครอบครัวถ้าไม่มีควายจะไถนาไถไร่ไถนาได้ยังไงใช่ไหม โอ้คนมา จะมาขโมยควายช่วงไหนที่เดือดร้อนวุ่นวาย ชาวบ้านเนี่ยไปว่าขึ้นไปกลางคืนขึ้นไปอยู่ต้นไม้ข้างๆบ้าน เออนอนเฝ้าควายตัวเอง นั่นแหละขโมยตอนนี้แหละมันหาความสงบสุขไม่ได้เดือดร้อนวุ่นวายไปหมดขโมยเกิดขึ้นมาในชุมชนและกลุ่มใด เออนี่แหละ ศีลธรรมของพระพุทธเจ้าที่ท่านว่าท่านมองว่าถ้าหากว่าพวกเรา ขโมยกันอย่างนั้นจะหาความสงบสุขได้อย่างไร เนี่ยพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติศีลข้อที่สองเออเรียกว่า อทินนาทานาเวรมณี ข้อที่สามกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสามีภรรยาลูกหลานของใครของเขาเขาก็รักของเราเราก็รัก ลูกหลานของเรา ลูกชายลูกหญิงของเราสามีภรรยาของเราเราก็รักแต่ใครมาล่วงล้ำเราล่ะทีนี้เราก็เสียใจถ้าคนเราไปล่วงล้ำเขาเขาก็เสียใจเพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติศีลข้อที่สาม ให้สำรวมให้ระวังเนอะของเขาของเรานะนี่แหละศีลศีลของพระพุทธเจ้านะข้อที่สี่มุสา อย่าไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขาอย่างที่หลวงพ่อได้พูดนะ ไม่มีใครที่จะรู้หรอกสองคนเขารู้นะไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวง สิ่งเหล่านี้เสียหาย คนที่ชอบโกหกทั้งที่รู้รู้จะไม่ทำความชั่วอย่างอื่นอีกไม่มีเป็นไม่มีพระพุทธเจ้าท่านตรัสอย่างนั้นเพราะนั้นให้พวกเราสำรวมดูนะตรวจตราดูตนเองนะ อย่าไปโกหกอย่าไปต้มตุ๋นอย่าไปหลอกลวงเขา ทำให้กับเขาเขาก็เดือดร้อนเขาเขามาทำให้กับเราล่ะเราก็เดือดร้อนเช่นเดียวกัน เพราะนั้นให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันข้อที่ห้าสุราเมรยะมัชฌะปมา จุดนี้แหละเป็นสุราคำนี้แหละถือว่าเป็นธรรมดานะเป็นของธรรมดาธรรมดาแต่หลักของพุทธศาสนาไม่ใช่ธรรมดานะศรัทธาญาติโยมนะ สุราคำนี้นะไม่ใช่ธรรมดาทำไมจะว่าไม่ใช่ธรรมดา เพราะดื่มหรือเสพเข้าไปแล้วกินเข้าไปแล้วมันขาดสติถึง พอมันขาดสติแล้วไม่จักไม่รู้จักดีไม่รู้จักชั่วไม่รู้จักสิ่งควรไม่ควรไม่รู้จักสูงไม่รู้จักต่ำไม่รู้จักสัมมาคารวะจะพูดอะไรหลวมปากก็พูดไป เพราะคนเป็นบ้าใช่ไหมล่ะ สามารถที่จะทำความชั่วได้ทุกอย่างศีลข้อที่หนึ่งจะล่วงละเมิดก็ได้จะฆ่าใครก็ได้ จะเบียดเบียนใครก็ได้ศีลข้อที่หนึ่งตีหัวใครก็ได้เพราะมันขาดสติ ศีลข้อที่สองอทินนาทานจะขโมยใครก็ได้สวมรองเท้าใครไปก็ได้เพราะมันขาดสติข้อที่สามกาเมล่วงล้ำสามีภรรยาลูกหลานของใครก็ได้ เพราะมันขาดสติ ข้อที่สี่โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงใครก็ได้เพราะมันขาดสติ ศีลข้อที่ห้าเนี่ยมันเป็นศีลไม่ใช่ศีลธรรมดาทำไมคนดีๆถึงไม่ทำไม่จะไปกินเหล้า ทำให้ขาดสติ ทำให้ตัวเองเป็นบ้า มันถูกไหมพวกเราคิดดูให้ดีนะนี่แหละศีลธรรมของพระพุทธศาสนาศีลธรรมของพระพุทธเจ้านี่นะ ขอให้พวกเราทุกๆท่านนะที่หลวงพ่อพูดทางนี้ทั้งนั้นหลวงพ่อไม่ได้ดูถูกเหยียดหยามผู้ใดใครผู้หนึ่ง เหยียดหยามความชั่วเหยียดหยามสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง เหยียดหยามที่สิ่งที่มันไม่ดี ทำให้โลกทั้งโลกเดือดร้อนหลวงพ่อเหยียดหยามจุดนั้นนะไม่ได้เหยียดหยามคนนะถ้าเขาเป็นคนดีแล้วจะไปเหยียดหยามทำไมใช่ไหมล่ะ เพราะนั้นวันนี้หลวงพ่อได้มาฉันที่บ้านท่านที่ดิน อำเภอน้ำโสมถือว่าเป็นมงคลมหามงคล พวกเราทุกระดับที่มาเกี่ยวข้องอย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าวได้บรรยายมานะ มาบัดนี้ก็เห็น สมควรการเวลาตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พร พวกเราท่านทั้งหลาย รับพรนะทีนี้นะเมื่อรับพรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รับทานอาหาร ตามมัธยาศัยหลวงพ่อเห็นว่าผู้ที่มาใส่บาตรวันนี้ พวกขนมนมเนยเป็นกระมังกระมังแสดงว่าคนต้องมากแน่ๆอยู่ข้างนอกนะแต่หลวงพ่อไม่ได้ออกไปข้างนอกก็เลยไม่เห็นนะ แต่ว่าเห็นอาหารบริโภคในกระมังมาเนี่ยโอ้แสดงว่าศรัทธาญาติโยมลูกหลาน มาร่วมทำบุญในวันนี้ไม่ใช่น้อยเลย ปนให้ดูดูแลกันเนอะเลี้ยงลูกหลาน จากนั้นเมื่อพระสงฆ์ฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพระสงฆ์จะประพรมน้ำพระพุทธมนต์ เพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคลของงานประพรมบ้านนะประพรมเจ้าของบ้านประพรมของเราทุกคนนั่นแหละ เพื่อเป็นสิริเพื่อเป็นมงคล เออเอาตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนานะตนเนรับพรนะตนเนนะ ยะถาวาริวหาปูราปริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา วิวาชันตุสาภาโรโค วินาศตุมาเต ภาวัตวันตารายโย ทีขายโยโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิ จังวุธาปาจายโนจัตตารโอธรรมา สุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธรรม นุภาเวนัสสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ตินังรัตนานะอา นุภาเวนะจตุราสีติสหัสสะธรรมาคันธานุภาเวนะปิตากัตตยานุภาเวนะชินสาวกานุภา เวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายา อุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตตาสัพเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏทโกธนาวัฏโกสิริวัฏโกยะสวัฏโกภลวัฏ วันนาวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสาปทาโทคาโรคาพยะ เวลาโสกาสาตุจุปทาวาอานิกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสะสยสิทธิทานังลาพังโสทีภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัน โวทีจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสาภามัง ราคันตุสาภาเทวตาสาภาพุทธ นุภาเวนัสธาโสทีภาวันตุเตภวตุสาภามัง ราคันตุสาภาเทวตาสาภาธรรมา นุภาเวนัสธาโสทีภาวันตุเตภวตุสาภามังคลังราคันตุสัพวตาสาภสังขา นุ ภาเวนัสธาโสที ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปะโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา